2. ประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนรัตนศึกรินทร์กรุงเทพมหานคร 4. พร้อมสิ่งปลูกสร้าง 2. เกษตรกร การเลี้ยงไก่เนื้อส่งออกและสุกร สาขาวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 4. มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประสบการณ์ทำงาน 1. บริษัทกริพาจำกัดตำแหน่งวิศวกรปัจจุบัน 1. นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ไลน์ครบวงจร โดยการเรียนรู้ผ่านมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ 3. Portfolio 4. CUTEP จระเข้สัมพันธ์ทุกโครงการ 6.
เนี่ยเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นเลือดเป็นเนื้อเลี้ยงชีวิตเรา อายุเย็นเป็นทุกข์สมความปรารถนาคิดอะไรก็ให้คล่องให้แคล้วทุกสิ่งทุกอย่างเชียว ไม่กัดของเลยนะไม่กัดของเลยนะ พระคุณมาทูลกระหม่อม อยู่เย็นเป็นทุกข์
ก็ เดือนนี้เป็นเดือนที่6แล้วครับ ที่เรามอบข้าวสารให้กับพี่น้องชาวตำบลจระเข้เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายรายเดือนครับเป็นเดือนที่6แล้วก็ในความคิดก็จะมอบไปเรื่อยๆครับ ครั้งละ 4,000 กว่ากระสอบครับ 4,000 กว่าทุ่ง ครับประมาณ20 ตัน ต่อเดือนครับตอนนี้ เราเปิดโครงการ ศูนย์เรียนรู้ออนไลน์ ของตำบลจระเข้สัมพันธ์ครับเพื่อรองรับ นักเรียนตั้งแต่ป.4 ยันเข้ามหาลัย ในทุกวิชาเรียน ตั้งแต่ป.4 มีวิชาคณิต คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็อังกฤษ เรียนรู้เพื่อสอบเข้า ม.1 โรงเรียน ดังในแต่ละโรงเรียน ครับก็จะมีพวกจุฬาภรณ์ เทพศิรินทร์ สวนกุหลาบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ นักเรียนม.1 ซึ่งม.4 เพื่อสอบเข้าเตรียมอุดม เพื่อสอบเข้านักเรียนนายร้อยสี่เหล่าทัพ แล้วก็นักเรียนม.4 ม.5 ม.6 เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย มีทุกวิชาครับ คณิต ฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาอังกฤษสังคม แล้วก็คอร์ส A Level คอร์ส CU-TEP คอร์ส IELTS วิชาภาษาอังกฤษ พื้นฐาน มีให้เรียนรู้ในรูปแบบวิดีโอการเรียนการสอน เราสามารถเลือกเรียนได้ทุกเวลาที่เราอยากเรียน โดยผ่าน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ แล้วก็ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ที่เด็กนักเรียนมีอยู่ในตัวครับสามารถเรียนรู้ผ่านออนไลน์ได้ตลอดเวลาที่อยากเรียนครับ เพื่อ เพิ่มเกรดแล้วก็เพื่อไปสอบในโรงเรียนที่เราก้าวมาแล้วครับตั้งแต่ป.4 ยันมหาวิทยาลัยครับ เพื่ออนาคตของลูกหลานชาวตำบลจระเข้จะได้มีความรู้เพื่อไปสอบแข่งขันในระดับต่างๆ
เป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยว 13 ใช้จ่ายในครัวเรือนโดยการมอบข้าวสารหอมมะลิ1ลูก ทุกๆครัวเรือนจำนวน 4,000 กว่าลูก ค่าสมัครค่าใช้จ่ายต่างๆเกียร์ ประสบการณ์ทำงาน 1 บริษัทผลิตอาจำกัดตำแหน่งวิศวกรสนามจระเข้สัมผัส1สมัย 2 สมาชิก
มีสีสุดนะคะ
พี่เบียร์มา
ให้เจริญหน้าที่ในการงานนะจ๊ะให้สุขสมหวังทุกอย่างจ้า
อีกเดือนนี้แหละ
จ้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ